บรรยากาศนะครับผมถนนสายไทยยวนครับผมที่ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผม มีจัดงานครับผม ศูนย์วัฒนธรรมครับผม ดูบรรยากาศรอบๆงานนะครับ บรรยากาศกันนะครับผม จัดงานครับผม ถนนสายวัฒนธรรมไทยยวนครับผม จากช่องพรไพศาล Channel ครับ
นั่นน่ะบ้าน ตรงนี้สีส้มนี่นะ
บรรยากาศครับผม
ได้นะคะเสื้อก็200ค่ะ
ขอบคุณครับลำๆนะครับผม ครับ มีการขายของเยอะครับผม ครับฝากด้วยครับผม ช่องพรไพศาล Channel ครับ อันนี้ครับผม <laughs> ไส้อ่อนกระเทียมครับผม ขอบคุณมากนะครับผมอนุญาตนะครับ
ตัวกับใส่ถ้ากุ้งกับใส่ตำแบบลาว
อันนี้ตำไทยตำลาวใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้ส้มตำ
เอาส้มตำนะครับเอาหมูแดดเดียว
นะคะ
อันนี้มาจากที่ไหนครับเนี่ยอยู่
มาจากอบตกุดน้อยค่ะ
อ๋อกลุ่มน้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
จากช่องพรไพศาล Channel นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวอย่าลืมมือเดี๋ยว
อันนี้ มีปลาเผาครับมีปลาเผาด้วย ส้มตำ ครับผม อันนี้เขาเรียกมะขามเชื่อมเนาะมะขามดอง
ร้อนเลยนะใช่ค่ะวันนี้ไม่ได้ทำเหรอวันนี้เหลือถุงน้อย
นี่อันนี้หนมดอกจอกครับ หนมดอกจอก ของดีเมืองสีคิ้วครับผม ดูบรรยากาศกันนะครับผม นี่ผ้ากลุ่มทอผ้าครับผม ถนน กลุ่มทอผ้า สวยครับสวยมากๆเลยครับผม อันนี้ของบ้านโนนกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนกลุ่มครับอันนี้ ทอผ้าทอ สวยมากๆเลยครับผม สวยมากๆเลยนะครับ แวะมาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับผม ถ้าสนใจมาซื้อได้ที่บ้านโนนกลุ่มนะครับผม บ้านโนนกลุ่ม
แนะนำเขาเอานั่น
อันนี้กลุ่มวิสาหกิจทอผ้าบ้านหนองกกครับผม อันนี้หนองกก
ไม่ได้อยู่ที่มทสที่เดียวนะคะหน่วยงานของเราเนี่ย
บรรยากาศครับผม ที่ งานไทยยวนครับ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผม
มีส่วนงานที่อยู่ในอำเภอสีคิ้ว มาเป็นลูกหลานของคนสีคิ้วมาเป็นหน่วยงานของคนสีคิ้วค่ะ
ดูบรรยากาศรอบๆงานนะครับผม
หน่วยงานของศูนย์อนุรักษ์เนี่ยตั้งอยู่ที่คลองไผ่นะคะ ติดกับโรงเรียนมัธยมคลองไผ่ ตรงข้ามกับโรงเรียนนิยมมิตรวิทยานะคะ ซึ่งภารกิจของศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ มีภารกิจที่จะ สร้างจิตสำนึก เรื่องอะไร เรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยไม่ได้มีแค่สิ่งมีชีวิตอย่างเดียว
ชมบรรยากาศรอบๆงานนะครับผม
คือพืชและสัตว์เท่านั้น ยังมีสิ่งที่ไม่มีชีวิต รวมถึงภูมิปัญญาและวัฒนธรรมที่อยู่ในท้องถิ่นทุกๆที่ด้วย
ยายมาขายผักเนาะ
ค่ะขาย
อันนี้เอามาจากกลุ่มพัฒนา
ใสค่ะ
อ๋อครับผม บ้านหนองผักบุ้งนะครับผม
ค่ะ
มีผักเยอะแยะผักปลอดสารพิษนะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ครับผม ครับ ผัก อาหารนะครับ อันนี้ทำอะไรทำลาบใช่ไหมครับผม
ค่ะลาบหมูค่ะ
ลาบหมู มาจากชุมชนไหนครับเนี่ยมาจากทางไหนครับ
ตำบลกุดน้อยค่ะ
ตำบลกุดน้อยนะครับผม มาจากช่องพรไพศาล Channel นะครับผมฝากช่องด้วยนะครับ อันนี้มี กลุ่มอาชีพบ้านกุดน้อยครับผม มีคุกกี้ธัญพืช อันนี้มีแคบหมูด้วยครับผม ขออนุญาตนะครับ
ไว้ชิมนะคะ
อ๋อครับผม
ไว้ลูกหม่อนค่ะ
ครับอันนี้น้ำสมุนไพรเนาะ
ไทยไทย
อันนี้มาจาก ตรงไหนครับเนี่ยที่ไหนครับ
อันนี้มาจากหมู่บ้านตาละกอของตำบลกฤษณาค่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของเราค่ะ
ของโอท็อปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราเพิ่งได้โอท็อปมา
อ๋อ ทำเบเกอรี่เอ็นไฟ มาแวะอุดหนุนกันได้นะครับผม ที่ งานไทยยวนสีคิ้วอำเภอสีคิ้วครับจังหวัดนครราชสีมาครับผม จากช่องพรไพศาล Channel ครับผม
ค่ะ
นี่ อันนี้ขนมหวานคุณเปิ้ลนะครับผม
ค่ะ
ถนนสายไทยยวนครับผมที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผม ครับผมจากช่องพรไพศาล Channel ครับฝากช่องด้วยนะครับผม บรรยากาศรอบๆงานครับผม ถนนสายคนเดิน ถนนไทยยวน งานไทยยวนสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผม อันนี้ตำบลคลองไผ่ครับผมชมรมผู้สูงอายุนะครับผม ครับมียานวดแผนไทยด้วยนะครับผม อ๋อครับ จากช่องพรไพศาล Channel นะครับ อันนี้นวด30 นาที100 บาทครับผมนวดคอนวดบ่านวดไหล่ มาอุดหนุนกันได้นะครับ ตำบลคลองไผ่ครับผม อันนี้ส้มตำ
ส้มตำค่ะเนี่ยค่ะแซ่บๆค่ะ
ส้มตำอ๋อ มาจากที่ตำบลไหนครับเนี่ย
มีแต่บ้านโคกมิตรภาพค่ะ
โคก
อ๋อ มีส้มตำอะไรบ้างครับช่วงนี้
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้าเนาะเนี่ยมีผัดหมี่ด้วย
ปลาร้าตำไทยครับ
ผัดหมี่ค่ะ
เนาะตำไทย
มี
ฝากร้านได้อยู่ที่ไหนครับตรงไหนบอกได้เลยครับผมจากช่องพรไพศาล Channel ครับ
ร้านค้ายายนามค่ะ
อ๋อ
หมดนะ
ร้านค้ายายนามอยู่หลังวัดบ้านโคกนะครับบ้านโคกมูลตุ่นนะครับ
อ๋อใช่ไหม อ๋อหนุ่มน้องกลุ่มใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะคนละเส้นทางค่ะ
อ๋อคนเส้นทางเนี่ยอยู่ข้างไหนซอยไหน
มูลตุ่นครับ
บ้านโคกอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋ออยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ
ฝั่ง
ศาล
อยู่ฝั่งศาล
อ๋อหลังศาลสีคิ้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
ไปอุดหนุนกันได้นะครับผม
ครับ
แซ่บๆครับผมมีปูปลาร้าก็มีครับผม
แซ่บค่ะ
ปลาร้า
ครับผมแซ่บเวอร์ตำไทยก็มีเนาะ
ตำไทยก็มีค่ะ
รับรองกินแล้วแซ่บเวอร์แน่นอนครับผม
แซ่บเวอร์ค่ะ
ครับฝากช่องด้วยครับพรไพศาล Channel ครับผมให้เฮงๆรวยๆนะครับผมครับสวัสดีครับผม บรรยากาศครับทำงานครับผมวันนี้
เราจะเห็นว่า
ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช
ศูนย์อนุรักษ์พัฒนาพืชนะคะเนื่องมาจากพระราชดำริมทสก็เจอค่ะในเฟซบุ๊กก็มีค่ะ นึกถึงนี่ค่ะศูนย์อนุรักษ์เลยนะคะ
อนุญาตนะครับ <laughs> อันนี้มีพวกไส้กรอกไส้
ค่ะ
น่าทานมากเลยครับผม แวะมาชิมมาชมกันได้นะครับมีส้มตำด้วยครับ มาจาก ตำบลไหนครับเนี่ย
อันนี้อยู่สีคิ้วค่ะ
มันอยู่ในสีคิ้วเลยใช่ไหมครับผมอ๋อครับผม
ค่ะอยู่ในอำเภอสีคิ้วเลยดั้งเดิมหมู่บ้านคนเขา
อ๋อ
บ้าน
ของไทยยันชวนเลยใช่ไหมครับไทยยวน
บ้านยวน ค่ะบ้านยวนเลยค่ะ
คนพื้นที่นี้เลยค่ะ
ครับ นี่มีการทอผ้าครับผม
ยายนี่ยายก็มาบ้านคนบ้านเฉยๆนะคะ
ครับ ครับอ๋อให้ผู้ชม โอ้มีคุณยายทอผ้านะครับผมคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
83
โอ้83ยังแข็งแรงยังทอผ้าได้ครับผมเก่งมากที่การทอผ้าของคุณยายนะครับผม
มาจากไหนนะคะ
นะ คุณยายทอผ้าได้นานหลายปียังครับผม
ยายโทรมาตั้งแต่อายุ14 ปี
อ๋อ
ยายเขาสอนมา
เอาครับผม
แล้วยายก็ไม่ค่อยได้ทำตอนที่เลี้ยงลูกอ่อนเนาะ
ครับ
ทีนี้ของเดี๋ยวนี้สบายแล้ว
ครับ ดีมาจากช่องพรไพศาล Channel นะครับผมคุณยายทอมาหลายปีแล้วเนาะ ครับผม สวยอ๋อ
แล้วไม่เป็นผ้าแบบนี้ค่ะ
อ๋อทอได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อเขาเรียกผ้าอะไรครับเนี่ยผ้า
เขาเรียกผ้ามุกจ้ะ
อ๋อฮ่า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 
เขาเรียกผ้ามุก จ้ะ
สวยมากเลยครับผมนะคุณผู้ชม
อันนี้จะใช้สีธรรมชาติ
สีธรรมชาติเนาะ
จ้ะ
ท่านผู้ชมสวยมากเลยครับท่านผู้ชม
จะมีหลาย
ผมขอจับนิดนึงได้ไหมสวย
ได้ค่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมครับสวยมากจริงๆครับผม ถ้าจะซื้อเนี่ยแวะมาซื้อได้ที่ไหนครับที่สีคิ้ว
คือสีคิ้วบ้านไทยยวนค่ะ
บ้านไทยยวนเนาะ ไทยยวนเนาะ
จ้ะอยู่ในวัดใหญ่สีคิ้ว
อยู่ในวัดใหญ่สีคิ้วเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมเข้ามาแวะมาชมกันได้นะครับผม
ถ้าจะซื้อก็มาหายายนี่
ถ้า มาหาคุณยายคุณยายชื่อคุณยายอะไรครับ
ยายน้อง
คุณยายน้องนะครับผม ที่วัดใหญ่สีคิ้วนะครับเข้ามาหาคุณยายได้นะครับคุณยายน้อง
แล้วก็มีถุงย่ามนำ
อันนี้ถุงย่ามเนาะ
จ้ะมีถุงย่าม
อันนี้ก็ธรรมชาติเนาะ นี่ย้อมอะไรไหมครับคุณพี่
อันนี้มันจะเป็นฝ้ายสำเร็จรูปมาเลยจ้ะ
ฝ้ายสำเร็จอ๋อ
ฝ้ายทอ
อ๋อฝ้ายทอนะครับผม
แล้วก็จะทำเป็นพวก handmade ยายจะด้นเองหมดเองทุกอย่างนี่น่ะ
อ๋อ อ๋อสวยมากครับผม
ก็จะเย็บเองหมดทุกอย่าง
อย่างซื้อนี่ใบเท่าไหร่ครับคุณพี่
อันนี้ยายไปก็ได้นะ
800
800 จ้ะ
อ๋อ 800อ๋อสวยอะอย่างผืนนี้เท่าไหร่ครับ
คืนนี้ 3,000จ้ะ
อ๋อ3,000ครับผม
3,000 จ้ะหน้ากว้างขนาดนี้
อ๋อหน้ากว้างเท่าไหร่ครับ
แต่ยาย ประมาณ45 เซนนะมั้งฟุตหนึ่งได้
อ๋อพอประมาณนี้
จ้ะ
สวยมากครับผมท่านผู้ชม
แต่ยาวก็ประมาณ2 เมตร
สวยมากครับผม แวะมาซื้อมาชมกันได้นะครับที่วัดใหญ่สีคิ้ว
ค่ะ
อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับผม สวยมากครับผม จากช่องพรไพศาล Channel นะครับ
แล้วก็มีจิ้นยวนน้ำได้
อ๋อ อันนี้ซิ่นยวนเนาะ อันนี้เป็น ซิ่นแต่โบราณของเราเนาะที่ว่าเคยใส่มาใช่ไหมของซิ่นยวน
ใช่จ้ะ จ้ะ
ผันไทยยวนเนาะครับผม
ยวนก็จะแปลสภาพเป็นถุง
สวยมากครับผม อ๋อ
กระเป๋าสะพายได้
ครับครับ สนใจแวะมาซื้อมาชมกันได้นะครับที่วัดใหญ่สีคิ้ว อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับผม มาหาคุณยายน้องได้ครับผม นี่ครับจุดสาธิตทอผ้าไทยยวน แวะมาชมกันได้นะครับผม จากช่องพรไพศาล Channel นะครับ บรรยากาศครับผมที่ งานไทยยวนสีคิ้ว อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับมีงานโอท็อปเยอะแยะเลยครับผมช่วงนี้ จากช่องพรไพศาล Channel นะอันนี้ตำบลแล้วครับผม
ตำบลลุงลงใหญ่ค่ะ
อ๋อครับผมฝากได้นะครับ
ค่ะ
มีผ้าอะไรบ้างครับผม
ค่ะ
มีผ้าอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้เป็นผ้าทอ
อ๋อผ้ากลุ่มแม่บ้านยวนนะครับผมครับ
ค่ะของบ้านหนองกระทุ่มค่ะ
บ้านหนองกระทุ่มเข้ามาแวะมาชมกันได้นะครับผม
เดี๋ยวขอนำเสนอเป็นตะกร้าหวายนะคะ
ตะกร้าหวายอันนี้สวยมากครับผม
เยี่ยม
ครับผม
และอีกหนึ่งชิ้นงานเป็นงานตะกร้าเชือกฟางนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
สวยมากครับผมแวะเข้ามาชมกันได้นะครับผม
ค่ะ
ที่งาน
เชิญชมนะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผมจากช่องพรไพศาล Channel นะครับ แวะเข้ามากันได้นะครับผมที่งานไทยยวน อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ที่วัดใหญ่สีคิ้วนะครับผมแวะเข้ามา แวะมาจิมมาชมกันได้นะครับผม นี่ มีคนกำลังเข้ามามีงานโอท็อปด้วยครับผม แวะเข้ามาชิมมาชมกันได้ครับ มีน้ำส้มด้วยครับผม อันนี้น้ำส้มครับน่าทานมากเลยครับผม จากตำบลไหนครับเนี่ย จากที่ไหนตำบลไหนครับ
จากสีคิ้ว
ในสีคิ้วเลยใช่ไหมบ้านเหนืออ๋อครับ
อยู่บ้านเหนือค่ะ
อยู่บ้านเหนือเนาะฝากได้นะครับผมจากช่องพรไพศาล Channel นะครับ
บ้านเหนือค่ะ
บ้านเหนือนะครับผมบ้านเหนือสีคิ้วนะครับผมให้ขายได้ดีเฮงๆรวยๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สวยมากครับผม เก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยน้ำอ้อยสดน้ำมะพร้าว อันนี้มาจากอยู่ที่ไหนครับ จากตำบลไหนครับเนี่ย
ตำบลหนองระเวียงอำเภอพิมายครับ
อ๋อมาจากพิมายใช่ไหมครับผมจากช่องพรไพศาล Channel นะครับ
เก๊กฮวยหนึ่งแล้วก็
ให้ขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับ
ใส่แบบนี้เท่าไหร่คะ
แวะเข้ามาชมกันได้นะครับ แวะมาชิมกันได้นะครับผม อันนี้คือไส้เนาะ ไส้ทอดไส้ทอด
อะไรนะคะ
ข้าวเหนียวไส้ทอด แวะเข้ามาชิมมาชมกันได้นะครับ ในงาน ไทยยวนวัดสีคิ้ว วัดใหญ่สีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผม
จ้ะ ลองดูอีกรอบ
อันนี้มีปลาเผาด้วยครับผม อันนี้จาก ตำบลมิตรภาพเนาะ มีปลาเผาด้วยครับ
ปลาเผาค่ะปลาเผาค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ
มาฝากร้านได้อยู่ที่ไหนครับผม จากช่องพรไพศาล Channel ครับ อยู่ที่ไหนครับเนี่ยบ้าน
อยู่มิตรภาพค่ะ
อยู่มิตรภาพเลยเนาะ
ค่ะ
แวะเข้าไปชิมกันได้ครับนะแวะไปอุดหนุนกันได้เนาะ
เชิญเลยค่ะ
ครับ
ทุกอย่าง
ครับผม จากช่องพรไพศาล Channel ครับผมตอนนี้มันมาที่วัดใหญ่สีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับผม แวะมาเที่ยวงานไทยยวนครับผม ชมบรรยากาศครับผมที่เรารอบงานครับผม อันนี้ดอกขนมดอกจันครับ มีกระเป๋าใส่เสื้อผ้าสวยมากเลยครับผม อันนี้มีลูกชิ้นทอด ครับ และเข้ามาชิมกันชมได้นะครับ จากช่องพรไพศาล Channel นะครับผม งานไทยยวน วัดใหญ่สีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับผม เขาแวะมาชิมมาชมกันได้นะครับ อร่อยมากลูกชิ้นทอดแซ่บๆครับผม แวะมาชิมมันได้นะครับผม จากช่องพรไพศาล Channel ครับผม
เออเอาออก
ไม้ใหญ่ๆครับ ไม้ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับผม ครับผม ให้ขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ